สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะมาอัปเดตพัฒนาการของต้นบวบให้ชมกันค่ะ ต้นบวบของต่ายออกดอกแล้วนะคะ เหลืองๆเนาะ ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกเหลืองๆแบบนี้ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ติดผลแล้วด้วยค่ะทุกคนนี่ ติดผลแล้วนะคะ นี่ค่ะ บวบค่ะ โอ้ติดแบบข้อใกล้ๆกันเลยนะ นี่ค่ะทุกคนนี่เลย นี่เลย นี่ค่ะ บวบที่ปลูกไว้นะคะ ติดแล้ว นี่ด้วยค่ะ ข้างบนนี้ อ้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ พยายามที่จะรดบำรุงเขานะคะ เขาก็ให้ผลผลิตมาค่ะ ต้นบวบของเราติดดอกออกผลแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มาถ่ายอัปเดตพัฒนาการของต้นบวบให้ดูนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ แล้วก็ออกผลแล้วด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ บวบนะคะ เล็กๆด้านล่างก็มีค่ะทุกคน เพื่อนๆที่ปลูกนะคะ เป็นอย่างไรบ้างก็อัปเดตพูดคุยกันหน่อยค่ะ บวบและถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวยังไม่ออกผลนะคะ ถั่วฝักยาวยังค่ะนี่ที่ปลูกอยู่นะคะ ถั่วฝักยาวยังเลย บวบทางนี้ก็ยังนะคะ นี่ค่ะต่ายก็จะอัปเดตให้ดูเลยค่ะ อ่า ยังไม่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะออกแล้วค่ะ เพราะเขาเริ่มเริ่มมาแล้วค่ะ แต่ทางนี้ออกไวเลยนะคะ ทางนี้ออกไวกว่า ติดดอกออกผลแล้ว เพื่อนๆที่ปลูกอยู่เป็นอย่างไรกันบ้าง อัปเดตบอกกันหน่อยค่ะ ผักบุ้งกำลังงามเลยนะคะ ผักบุ้งกำลังงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผักบุ้งกันนะคะ สดชื่นมากค่ะ เวลาเดินเข้าสวนยามเช้า โอเคค่ะ มาอัปเดตให้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ